ต้องรองให้ดังทั้งใจปลิปปีป้ปปสวัสดีเฮ้ยผมเองปลิปปี้ดูซิเราอยู่ที่ไหนที่นี่แฟนตาสติกเพทโทเรียมในทาโคมามมวอชิงตันไปกันเลยว,ว้าวไงครับเล่นสนุกนะคะเย,ย่มาเล่นกันก่อนอื่นเลยก็ต้องถอดรองเท้าก่อนหนึ่งข้าง สองข้างเดี๋ยวมานะว้าวดูสิว้าว,ส,ว,าวสนุกดีนะหมุนติ้วเลยเฮ้ยเปียโนเนี่ เจ๋งดีนะว่าไหมว้าวมีวงกลมอยู่ตรงนี้ด้วยบางทีเรานั่งในนี้มันจะวนขึ้นไปจนเรากลับหัวว้าวเมื่อตก,กี้นี้กลับหัวหนึ่งรอบเลยอ้หเฮ้ยกระดานลื่นเอาละไปละนะ โอ้โหนี่ก็สนุกไม่แพ้กันมาหมุนกันเถอะวิว้าวผมชอบหมุนว้าวว้าวเอาล่ะเริ่มเวียนหัวแล้วว้าวว้าว ดูสิใช่ผมจะยิงบอลพวกนี้ด้วยปืนของเล่นว้าวไปฝั่งโน้นสิดูซิว่ายิงเข้าเป้าหรือเปล่าโอ้โ เจ๋งมากๆเลยผมยิงไม่เข้าเป้าแต่ก็เกือบแล้วนะ <c oughs> นี่พูดถึงเป้าดูบนนี้สิครับ <c oughs> ว้าวเห็นสีที่เป้านี่หรือเปล่าใช่ไล่จากวงนอกเข้าไปมีสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีม่วงสีฟ้าแล้วก็แดงอีกทีรู้ไหมตรงกลางเป้าเรียกว่าอะไร เ,เรียกว่าตากระทิงใช่ชนสไลด์ฮ่าฮ่าว้าวดูบอลพวกนี้สิ <c oughs> ว,<ะ> <c oughs> ว้าวฮ่าฮ่าเอาละนึกออกแล้วใส่ไว้ในนี้แล้วพุ่งไปเลย สุดเลยลมเป่าบอลขึ้นไปใช่จากด้านล่างขึ้นไปด้านบนโอเคนึกออกแล้วดูสิผมจะหอบอลได้กี่ลูกโอ้โหอุ้ยหล่นไปลูกนึงเอาล่ะมานับที่เหลือกันเห็นเมื่อกี้ไหมหล่นไปสองลูกเริ่มจากสองลูกนั้นนะสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดลูกว้าวผมใช้มือถือลูกบอลได้เยอะเลยเอาละดูซิมีสีอะไรบ้างเอาละมีสีแดงสีม่วงกับสีส้มว้าวเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะเย,ย้เอาละนะว้าวาว,าว,าว้าวเจ๋ง ว้าวเฮ้ยดูสิผมเดินทรงตัวเจ้าแท่งกลมๆนี่ว้า wow, วเดี๋ยวนะนี่อะไรอะ่ะ <c oughs> นี่คือบอลหนามว้า <c> ว <oughs> <c oughs> นี่เอาละผมจะหมุนให้เร็วๆเ,เลยว้า <c> ว <oughs> <Wow. c oughs> โอเคหมุนอีกทางว้าวพอแล้วต่อไปจะหมุนช้าบ้างนะ ว้าวเจ๋งดีนะนี่นะเอาละตามมาโอเคดูนี่สิผมเดินทรงตัวบนหนามแคคตัสละอ้ยโอ้อยอ้ยเอาอ้อยว้าวอุดูนี่สิมันแคบมากๆเลยโดนบีบจนแบนน่ะโอ้โหโอ้ว้าว ที่เห็นใหญ่ๆสีส้มสองอันนี้คือทรงกระบอกโอ้โอ้ผมมาแล้วเอาฮะเออโอ,โอ,โอ,โอ้สำเร็จแล้วออเอาละไปเล่นต่อดีกว่าว้าวดูนี่สิเหมือนชิงช้าเลยว,วิวิว สนุกสุดๆเลยเหมือนได้พักผ่อนเออเคยเล่นชิงช้าหรือเปล่าครับใช่ที่อยู่ตามสวนตามสนามเด็กเล่นสนุกดีนะดูวิธีส่งแรงผลักด้วยการโยกไปข้างหน้าสิครับตอนโลไปข้างหน้าข้างหน้าแล้วโลไปข้างหลังข้างหลังข้างหน้า,ข,า,นา,ข,า,นาข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง ข้างหน้าสนุกดีฮะเอาล่ะไปเล่นทางน้้นต่อดีกว่าโอเคผมจะกระโดดข้ามเจ้านี่ดูนะครับสงกระบอกหมุนได้มันมีสีอะไรบ้างนะใช่สีฟ้ากับสีเหลืองเอาละจะข้ามแล้วนะโอ้โหน่าอายจังเลย ว้าวเฮ้ดูสิ <c oughs> ต้องยืนทรงตัวให้ได้ดูสีของมันสิครับว้าวว้าวโอเคเอาละหน้าตาเหมือนเป้าเลยว่าไหมว่าแต่มันมีสีอะไรบ้างนะมีสีโปรดของผมสองสีอยู่ด้วยใช่มาเริ่มจากวงนอกก่อนแล้วไล่เข้ามาเริ่มสีนี้ก็คือสีส้ม <c oughs> รู้อยู่แล้วนะแล้วสีนี้ล่ะครับ <_ C oughs> ใช่สีเหลืองส่วนวงกลมตรงกลางนี่มันคือสีฟ้าครับ <_ C oughs> ใช่สองสีโปรดของผมสีฟ้ากับสีส้มโอ้ยโอเคส่งตัวยากขึ้น <_ C> ว้าว <_ C> ทางเดินทรงตัวสีฟ้ากับสีส้มเจ๋งสุดๆว้าวท้าทายกว่าเดิมอีกผมชอบความท้าทายรุยละนะวิวว้าว,วหมุนติ้วเลยหมุนอีกทีว้าวเอาละมานับดูสิ อันสุดท้ายผมหมุนกี่รอบพร้อมนะเริ่มได้หนึ่งสองสามย้ yeah! ว้าวเวียนหัวไปหมดแล้วว้าวว้าวว้าวเอาละต่อไปได้เวลาที่ผมต้องทรงตัวว้าวว้าวว้าว เห็นมันหมุนไหมครับทำให้ยืนลำบากไปใหญ่อะว่าไหมเอาละเอเละออยดูนเสีแเงสอเขียวสีเท้ วว <laughs> uh ้า huh. ด okay, ูนี hey, ่สิใช่กระบองลมสีเหลืองกับกระบองลมสีขาวเทา่ว้าวเย้โอเคตามมาเฮ้ดูนี่สิถ้าเราหมุนไปทางขวาจะเป็นแบบนี้เราเรียก ทิศทางตามนาฬิกาแบบเข็มทิศนี้เรียกว่าตามเข็มนาฬิกาใช่คุณเห็นไหมว้าวลองดูนี่ว้าวเพราะหมุนทิศทางตรงข้ามใช่เป็นการหมุนไปทางด้านซ้ายเห็นไหมทางซ้ายซ้ายเรียกว่าทวนเข็มนาฬิกา ว้าวว้าวไปกันเถอะว้าวไปแล้วนะว้าวออีกทีวิ่งโอ้โอเคตามมาว้าวเอาละพูดชื่อสีกันสีแดงสีเทาสีเขียวเอา เออเดี๋ยวนะเรียกสีเขียวซะงั้นน่ะนี่ไม่ใช่สีเขียวแต่เป็นสีอะไรครับนี่คือสีส้มแล้วดูอันนี้สิน่าอายจริงๆเลยนี่ต่างหากล่ะสีเขียวมาลองอีกทีนึงนะพร้อมไหมสีส้มสีเขียวอสีแดงสีเทาเก่งมากว้าวโอ้ ดูสิเหมือนใยแมงมุมเลยว้าวผมเหมือนแมลงติดอยู่ในใยแมงมุมโอ้โหหน้าอายจังโบวว้าวเย้ยฮ่าฮ่าเก่งมากดูสิใช่นี่คืออะไรว้าว นี่คือกระดาเลื่นใช่ผมชอบกระดานลื่นเริ่มจากด้านบนแรงโน้มถ่วงจะพาคุณมาด้านล่างและขึ้นกับว่ามันชั้นแค่ไหนยิ่งชันก็ยิ่งเร็วมากขึ้นเช่นเดียวกับพวกเอ่อแรงเสียดทานแรงลมแรงดึงอะไรพวกนั้นเออช่างเถอะตอนนี้ผมว่ามันต้องเร็วแน่นอนไปละนะ3าสอง หนึ่งว้าวเย้สนุกสุดๆผมชอบถลายลงมาแบบนี้มันเร็วมากชอบเรียนรู้ด้วยนะว้าวผมชอบกระโดดทแทรมโพลินว้าวเฮ้ดูนะจะกระโดดให้สูงเลยวว้าว้าวว้าว โอเคต่อไปจะกระโดดต่ำใช่ฮ <believers> ่าฮว้ว oh oh ู้ สนุกมากเลยทั้งเรียนทั้งเล่นว้าวฮ่าฮ่เย้ฮ่าคุณสนุกไหมเนาะผมสนุกมากเราต้องปิดรายการแล้วแต่ถ้าอยากดูรายการมากกว่านี้ที่ต้องทำก็แค่ค้นหาชื่อผมมาสะกดชื่อผมพร้อมกันนะ B L I P P I เลเก่งมากเอาละ วิเจอกันนะบายบายว้าวย้ยมากันเธอทุกคนเรียนสนุกสุดสันเรียนดูเรื่องราวหลากหลายจะต้องร้องให้ดังทั้งใจ